ทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูโปรแกรมที่เราใช้ อัดคลิปวาดรูปกับ เล่นกับก้าวคืนในป่ากันนะทุกคน ก่อนอื่นให้ทุกคน มาที่แกลเลอรี่ทุกคนซึ่งอันนี้เป็น แอป ที่เวลาเราถ่ายรูปแล้วรูปเรามันจะไปอยู่ ข้างในใช่ปะทุกคนซึ่ง มันเป็น มันก็เป็นแอปตัดต่อสำหรับคนงบน้อยก็ได้นะทุกคน เอาละทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาใน แอป แกลเลอรี่เอออันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เอาไว้ยกตัวอย่างนะทุกคน อันแรกเป็นการใส่ข้อความนะทุกคน ให้ทุกคนไปที่รูปหน้ายิ้มตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ที่คำว่าข้อความ เสร็จแล้วก็พิมพ์อะไรลงไปก็ได้เลยนะทุกคน เช่นคำว่าสวัสดี ส่วนอย่างที่สองก็คือสติกเกอร์นะทุกคน ซึ่งทุกคนเห็นตัวละครเราที่ อยู่ตรงมุมซ้ายล่างป่ะทุกคน เราก็ใช้โหมดสติกเกอร์นี่แหละในการเอาตัวละครมาแปะนะทุกคน แบบนี้นะทุกคน ลองไปทำดูกันได้สำหรับคนที่ ขี้เกียจโหลดโหลด แอปตัดต่อ แอปอื่นนะทุกคน ส่วนอย่างถัดไปที่เราจะให้ทุกคนรู้เลยก็คือการใส่เพลงประกอบนะทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่มรูป ลำโพงตรง ขวาล่างทุกคน เสร็จแล้วมันก็จะมีเพลงขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน ให้ทุกคนเลือกเพลงไหนก็ได้ที่ชอบนะทุกคนมาใส่ในคลิป ส่วนตอนนี้คือเราเปิดไม่ได้ทุกคน มันน่าจะติดลิขสิทธิ์แหละ เนาะ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปรีวิวแอปตัดต่อของเราที่เป็นแอปที่ทุกเครื่องต้องมีแล้วเป็นแอปที่คนงบน้อยอย่างเราใช้นะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่เนี่ยก็ลืม ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย ทุกคนเราเกือบลืม ซึ่งตัวที่เอาไว้บันทึกหน้าจอเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนลงมาแบบนี้นะคน และให้เลื่อนลงมาอีก ทุกคนจะเจอกับตัวบันทึกหน้าจอที่มันเป็นรูปกล้องแล้วก็มีเส้นเหลี่ยมๆสี่อันอยู่รอบๆนะทุกคน กดตรงนั้นเลย แล้วมันก็จะมีขึ้นมาถามว่าจะอัดแบบไม่มีเสียง หรือมีเสียงคน ซึ่งมันก็จะให้เราทำการอนุญาตก่อนว่าจะให้บันทึกเสียงเราไหม อย่างที่ทุกคนได้ยินกันนั่นแหละทุกคน ซึ่งก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้บันทึกหน้าจอในเวลาเราวาดรูปกับเล่น Roblox นั่นแหละทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน ตัวนี้คือขออภัยทุกคนด้วยนะทุกคนที่พูดปิดคลิปไวไปหน่อยก็อ่ะไม่เป็นไร เอาอีกรอบก็ได้ ก็รอบนี้เอาแบบจริงๆนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่นี่ก็ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน และเลือกไปที่ทั้งหมดให้ด้วยนะทุกคน ส่วนตอนนี้ไปจริงๆละ บ๊ายบาย